สวัสดีค่ะ ฟางณัฐวรรณนะคะ คลิปนี้เนี่ย มาเอาใจคนใช้เครื่องปริ้นน้องหมีนะคะ นี่เลยนะน้องหมีแบบนี้นะคะ ใครที่ใช้เครื่องปริ้นน้องหมีแบบนี้ แล้วก็อยากจะปริ้นออเดอร์ TikTok ออเดอร์ Shopee นะคะ ให้มันเป็นแผ่นใหญ่เหมือนเนาะออกมาจากเครื่องปริ้นใหญ่อะไรอย่างนี้เนาะปกติเวลาที่เราปริ้นออกมามันก็จะออกมาเป็นแค่แผ่นเล็กใช่ไหมแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยฟางจะมาบอกต่อวิธีการปริ้นออเดอร์ Shopee ออเดอร์ TikTok ที่มันเป็นแผ่นใหญ่หน้ากล่องไปเลยค่ะทำยังไงเอาเป็นว่าไม่ต้องเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นนะคะให้เรากดเปิดเครื่องพิมพ์ก่อนนะแล้วก็เข้ามายังโทรศัพท์เข้าแอปของเราเลยนะคะกดหมายเหตุและรูปภาพนะแล้วก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้เลือกรูปภาพนะคะบีบเลือกรูปภาพใบปะหน้าของเรานะคะขึ้นมานะ ใบปะหน้าอันนี้ของฟางจะเป็นใบปะหน้า TikTok ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วนะให้เรากดตรง เครื่องมือตรงนี้นะคะจะเป็นการแก้ไขรูปภาพนะแล้วเราก็กดเลือกอันนี้เลยจะเป็นการตัดรูปภาพนะฟางก็จะตัดเป็นส่วนแบบนี้นะคะ พูดง่ายๆก็คือใน1ใบปะหน้าฟางจะแบ่งเป็น3ส่วนนะเพื่อที่ว่าจะเอามาทำให้มันใหญ่ขึ้นนะคะเราก็เลือกประมาณนี้แล้วก็พลิกให้มันเป็นแนวขวางแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็กด ตรงนี้เลยแล้วก็ขยายรูปให้มันพอดีเนาะ ประมาณนี้นะคะ เมื่อขยายจัดมุมอะไรเรียบร้อยแล้วก็กด สั่งปริ้นได้เลยก็จะเปิดเครื่องก็จะเตือนให้เราเปิดบลูทูธแล้วก็เปิดเนาะแล้วก็เชื่อมต่ออุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะกับเครื่องพิมพ์นะ รอแป๊บหนึ่งเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ก่อนที่เราจะพิมพ์ให้เรากดที่โหมดภาพนะคะมันจะมีอันเนี้ย คือกดเข้าไปได้เลยแล้วก็กดเลือก คุณภาพเลยฟางจะเลือกเป็นสูงนะแล้วก็กดพิมพ์ มันก็จะสั่งพิมพ์ใบกระดาษก็จะออกมาประมาณนี้นะคะจะใหญ่ขึ้นปกติเนี่ยแผ่นเท่านี้ก็คือจะได้ใบปะหน้า1แผ่นมันเล็กมากสแกนยากเนาะต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนที่2ทำเหมือนเดิมเลยแต่เปลี่ยนแค่ ตัดรูปอะค่ะให้มันลงมา ประมาณนี้ตามคลิปเลยนะคะบางทีฟางอาจจะพูดเร็วไปเนาะ ถ้าสงสัยตรงไหนก็สอบถามใต้เม้นต์ได้เลยนะคะตอบทุกคำถามอย่างแน่นอนนะ จะไปแบบเร็วๆแล้วนะก็เหมือนเดิมขั้นตอนเดิมเลยขยายภาพไปค่ะเสร็จแล้วก็สั่งพิมพ์ แค่นี้เองค่ะทำเหมือนเดิมจนครบ3ช่วงคือจนครบทั้งใบอ่ะ นี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดส่วนเกินก็ได้เนาะให้ใบมันแบบเท่าๆกันถ้าใครอยากจะได้ใหญ่กว่านี้ก็คือให้แบ่งช่วงอ่ะใหม่เหมือนของฟางก็คือจะเป็นหนึ่งแผ่นจะแบ่งเป็น 3ช่วงถ้าใครอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็จะแบ่งเป็น 4เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมรู้แล้วนะคะว่าทำอย่างไรก็เอาไปทำตามกันดูนะคะคือดูแล้วมันก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายทำได้นะคะ
แค่นี้เองค่ะง่ายๆ
คือประหยัดงบด้วยนะใครที่มีเครื่องปริ้นหมีตัวนี้อยู่แล้วก็คือใช้เครื่องเดียวให้คุ้มไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะฟางฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่วนใครที่ยังเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ฟางด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า ฝากติดตามกันด้วยค่ะบ๊ายบาย